ดีทุกทุก,ทกคนอันนีพ้พร้อมเพราะว่าเพิ่งเลิกงานมาหลัดหลัดหลัดห,ดหดก็อยู่ในงานไฟโฟหรออันนี้ไม่ใช่ไฟโฟเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ไฟเข้ามาเนาะเรานั่งบัสมามันเป็นที่สุดท้ายที่ที่เราเคยแชร์่ช็อ,ชอตที่แชร์คลิปสั้นไปเมื่อนานมาแล้วนานไหมก็ การลงมันห่างกันนานเพราะว่าเรามีคลิปรอยอยู่หลายคลิปอยู่เหมือนกันแล้วก็แบบมันก็เลยต้องใช้เวลาก็อันนี้เป็นแคมป์สุดท้ายแล้วที่เราจะได้มาทำเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเรียนเร็วๆนี้หลังจากนี้2วิเรา2 2วิครึ่งนี่แหละก็คือถ้าเราทำที่นี่2วิกลับไปก็พอดีเลยเปิดเรียนเสาร์อาทิตย์ปุ๊บแล้วก็เปิดเรียนอะไรเงี้ย ก็เลยถือว่าเป็นแคมสุดท้ายไม่รู้ว่าเขาจะบุกเราให้2วีคหรือ1วีคเพราะว่าตอนแรกเขาจะบุกเรา2วีคแต่มันดันบุกซ้อนกับอีกคนนึงก็มากัน2คนมันล้วคนนั้นเขาเป็นคนของเป็นแคชชัยรของแคมโดยตรงเราเป็นแคชชัยรของเอเจนซี่มันก็เลยแบบความพิวริตี้เนาะเขาก็จะต้องเลือกแคชชัยรของแคมมาก่อนแคชชียร์เอเจนซี่ถ้าเกิดว่างานมันซ้อนจริงๆแล้วเราไม่มีอาจจะได้วีคเดียว อะมาเข้าเรื่องดีกว่าก็การอัปเดตอะไรพวกนี้มันขึ้นอยู่กับโหมดมันขึ้นอยู่กับแบบอินเนอร์อะไรหลายๆอย่างด้วยเนาะช่วงหลังอย่างเช่นตอนที่เราเอัปเดตงานนวดอะเราก็แบบลุกขึ้นมาพูดแล้วก็พ,พ,พ,พูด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 ก็ได้มาหลายคลิปเลยแล้วทีนี้หลังจากนั้นอะเราก็รู้สึกแบบอยากพักรู้สึกเบื่อแล้วก็แบบไม่ทําเลยมาสักพักใหญ่แต่เนื่องจากม,มันมีคลิปแบบหลายอันออกมาแล้วเนาะมันก็แบบ หยุดได้สักพักใหญ่แบบเกือบเดือนเลยอ่ะแล้วเราก็ไม่แล้วก็มาทําตอนไปนเป็นไฟโฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดไปอีกยาวคือเหมือนมันไม่มีอารมณ์อยากจะทำอ่ะมันแบบกลับมาจากงานก็รู้สึกเหนื่อยไม่ทําอะไรนี้จนตอนนี้เริ่มกลับมาอินใหม่เพราะว่ามันเป็นงานสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะพูดเอ่องานแชร์งานเกี่ยวกับเนี่ยไฟอินไฟอาอะไรพวกนี้ให้มากที่สุดว่ยังไงตอนตอนแบบ เรียนเราก็ไม่ได้มาแน่นอนมันเกินชั่วโมงแน่นอนมาวันหนึ่งก็11ชั่วโมงแล้ว2วันยีิบสองชั่วโมงเกินยังไงมันก็เกินอ่อชั่วโมงต่อสัปดาห์ที่วีซ่านักเรียนกําหนดอ่ะมาเข้าเรื่องก่อนวันนี้ถึงขั้นโน้ตไว้เพราะว่า,วามันคิดอยู่ระหว่างทํางานมันก็คิดคิดคิดเนี่ยแล้วก็เลยคิดว่าพูดให้จบไปเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาพูดเรื่องความแตกต่างของแคมป์จำได้ไหมว่าคลิปก่อนหน้าคลิปคลิปก่อนหน้าคลิปก่อนหน้าไอคลิปที่เราไปแคมป์ใหม่แล้วเราตื่นเต้นแล้วก็เฮ้ยมันแคมป์นี้เราไม่เคยไปแบบเป็นบริษัทใหม่ที่เราไม่เคยปกติเราไปกับบริษัท S คือเอเจนซี่ส่งไปบริษัทเน,นเวนบริษัท S โดยตลอดแต่ครั้งครั้งก่อนหน้านูน้นเป็นบริษัท E ความจริงอะชื่อตัวบริษัทมันคือ ตัว C เคยมีคน <c oughs> เสียงหายเคยมีคนถามเราคําถามในคอมเมนต์เนาะว่าบริษัท S กับบริษัท C มีความแตกต่างอะไรกันไหมตอนนั้นอะเราเข้าใจว่า S ก็คือ S ที่เราเคยทําส่วน C เราเข้าใจเป็นอีก C หนึ่งเป็น C ที่เราเคยทําในเหมืองอันนั้นก็ C B คือคือมันมีสามพยางเป็นอีก C หนึ่งเราไม่รู้เราสามารถพูดชื่อได้ไหมนะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเราพยายามใช้ตัวย,ออย่อดีวยาเนาะ <c oughs> เพราะว่าเราก็ไม่รู้กฎหมายเขามากมายเท่าไหร่แต่ว่าทีเนี้ยไอตอนที่เขาส่งเราไปบริษัทไอที่เราตื่นเต้นนั้นอะเราก็เพิ่งนึกมาได้ว่าเออตัวบริษัทเนี้มันก็เป็นบริษัทซีเหมือนกันซีโอแล้วก็มีแค่สองพยางแต่พอเข้าไปข้างในเขาก็จะเรียกตัวของเขาว่าแบบ E แบบแบบขึ้นว่า E อะทีนี้เราก็เลยแบบอ๋อบางคีเขาอาจจะหมายถึงอ e, ีบริษัทที่เราเข้าไป ไอที่เราเพ back, like that, ิ ed, ่งเข้าไปนั้น e. ก็ได้ไม่ใช่บริษัทที่เราทำแลบแล้วได้ไปอยู่พักอาศัยก็เลยคิดว่าอเพราะว่าสองอันเนี้ย as กับ e เนี่ยมันเป็นบริษัทใหญ่มาเล่าไล่ดีกว่าว่ามันมีความคล้ายและแตกต่างกันประมาณไหนก็คือมันเป็นบริษัทที่เหมืองจ้างมาเพื่อให้บริหารแคมป์เหมือนกันแล้วก็มีมาตรฐานคล้ายๆกันหมดเลยพอเราแบบ เอยู่กับ S เขามีความสติ๊กเรื่องเอ่อความปลอดภัยเรื่องการทำเดพวกทรีเช็คอะไรเงี้ยจนทำทาสต่างๆหรือการทำแอลกอฮอล์เช็คอะไรพวกนี้ทั้งหมดก็คือแทบจะเหมือนกันหมดเลยพอเราเหยียบเข้าไปบริษัท E ก็เขาก็จะแบบมีการเช็คก่อนทำงานเอ่อมี เป็นอีกแบบฟอร์มนึงแต่ก็จะคล้ายๆ3 c h e ช k คของ S แต่ก็จะเป็นอีกแบบฟอร์มที่แบบอ่านแล้วก็ตอบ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 ,ตอ,บอะไรเงี้ยก็คล้ายกันมากในช่วงแบบลักษณะการทำงานเนาะแต่ทีนี้ไม่รู้ว่าด้วยเวลาอันต่างกันไหมใ้บริษัท S ที่เราเข้าแรกๆอ่ะเราเข้าเมื่อ2ปีที่แล้วเขาก็ยังดูแบบชิลๆอยู่ก็ยังแบบเออไม่ค่อยเทรนอะไรมากเท่าไหร่แต่ บริษัท e เนี่ยพอเรามาถึงเขาแบบเทรนเป็นรูปเป็นร่างเลยนะคือเขาก็แบบให้มันรอแล้วก็ใครมาใหม่ปุ๊บแล้วเขาก็เทรนอ่านเปิดสไลด์เทรนเทรนเทรนเซนอะไรแบบเป๊ะมากคือแบบโหเป๊ะจังอ่าลรเข้าบริษัท e รอบนูน้นรอบที่เราตื่นเต้นแล้วถ่ายคลิปและรอบนี้รอบที่เรานั่งบัสมาตรงเนี้ยก็บริษัท e เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีข้อมูลมากขึ้นในการพูด <c oughs> ตอนแรกเรากลวาจะพูดตั้งแต่สมัยนู้นแล้วเราก็คิดว่าเราอย่นิดนึงนาเผื่อเราจะมีข้อมูลมากขึ้นในการพูดจนมาถึงปัจจุบันมันเป็นที่สุดท้ายแล้วเราก็โอเคสองที่ของอีก็เอามาพูดไปก่อนทีนี้เราจะบอกก่อนว่าแคมป์แต่ละแคมป์เขาจะมีลักษณะบริหารแตกต่างกันเราไม่สามารถพูดพูดตรงๆได้ว่าบริษัทไหนดีกว่าบริษัทไหนมันมันขึ้นอยู่กับ แคมด้วยแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งเราด้วยคือบางแคมเขาบอกเออแคมนี้ดีใช่ไหมพอเราเข้าไปเราอาจจะได้ตำแหน่งที่มันไม่ได้ดีอาจจะเป็นตำแหน่งที่แบบเออเหนื่อยล้าหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามีโปรเจกต์จะพูดทีละแคมเพื่อระลึกถึงความหลังเล้วเราจะมานั่งอัดทีละแคมแคมที่เราแบบ ลงรูปลงคลิปแล้วพูดไวๆตามรูปพวกนั้นน่ะมันได้รายละเอียดไม่ละเอียดเท่าเวลาเรามานั่งแล้วพูดแบบนี้เนาะก็ถ้าเกิดเลิกงานแล้วมันมีเวลาเราก็จะมานั่งตรงเนี้ยแล้วเราก็จะมาค่อยๆพูดเล่าไปเลยตั้งแต่แคมป์ที่หนึ่งสองสามแล้วปัจจุบันเราอยู่แคมป์ที่สิบสองไม่ใช่สวิงที่สิบสองแคมป์ที่เก้าประมาณนี้เพราะมันก็จะมีไปแคมป์เดียวกันด้วยเอออ่ะ ทีนี้ระบบการเข้ามาเรารู้สึกคล้ายกันใช่ไหมแต่ว่า E อค่อนข้างเข้มงวดกว่าในเรื่องการเ,เทรนนิ่งเซ็นเอกสารต่างๆนานาพอเราเริ่มทำงานอย่างของบริษัท S อสเราเราเคยทำแบบเปลี่ยนนะเช่นของคิปปิ้งเช้าบาบ่ายหรือว่าคิทเช่นเนีย่ยนะก็แบบมีผัดช่วยละบางอย่างบ้างมันแล้วแต่แคมบริหาร แล้วก็เคยทำแบบตรงๆไปเลยเช่นคิดเช่นทั้งวันหรือไม่ก็หาวทิปปิ้งทั้งวันแต่ของบริษัทเอเราทำแค่ออตอนเราไม่ได้ทำงานเดียวทั้งวันอย่างคราวที่แล้วเราทำคิทเช่นตอนเช้าแล้วก็ไปบารบาเออตอนนี้อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะนะ่แต่ว่าอันนู้นก็จะเป็นคิทเช่นในเมืองอันนี้เป็นคิทเช่นในแคมป์แต่เป็นทำแซนด์วิชแล้วก็มาบาบาย เหมือนมากลักษณะแต่ว่าแตกต่างคือคือทำคิดเช่นเช้าว่บาบ่ายเหมือนกันเอบ่ายเย็นนี่ไม่ใช่บ่ายบา่ายมันเปิดตอนเย็นแต่เราเรียกแ่บเนี่ยเป็นชิดแบบแบบสายๆจนถึงเย็นๆค่ำๆอะไรเงี้ยก็เหมือนกันแต่ลักษณะของสองแคมป์ของบริษัทอีกแตกต่างกันมากคิดเช่นตอนเช้าที่นู่นก็คือแบบเข้าไปในเหมืองก็ล้างยุ่งมาก เขาเขาค่อนข้างกดดันเรารู้สึกว่าการทํางานบริษัทเ e. อค่อนข้างกดดันกว่าเพราะว่าพนักง,งานเขาแต่ละคนไม่รู้เขาไปหาคนแบบมีสปิริตแอคทีฟมาจากไหนเนาะเขาแบบทำทำทำแล้วเขาบอกเราว่าเนี่ยงานมันต้องแบบเพียวเพี้ยวเพียวเพียว,ว,ว,วสิบเอ็ดโมงเนี่ยต้องเสร็จนะไอ้ตรงเนี้ยแล้วเพื่อที่จะรอรับรถใหม่เขาก็บีบเราซะเรารู้สึกกดดันมากเราแบบยืนล่างล่างลางลางเท้านี่จิกแบบเต <laughs> แล้วก็พอตอนเย็นอ่าพอไปเข้าบาร์เราก็รู้สึกว่าเออพอเข้าบาร์อ่าตอนตอนนู้นเนาะเราอยู่บาร์คนเดียวเราก็รู้สึกเออมันโอเคกว่ามันแบบมันชิลๆแต่มันก็น่าเบื่อผมแคาไม่มีลูกค้าเหมือนกันเราก็อยู่แต่ตอนนั้นเราก็วางแผนเรื่องเรียนไปด้วยแล้วก็นั่งจดโน้ตเอาสมุดอีเล่มเล็กเนี่ยนั่งจดจดจดเขียนโน้นวางแผนจะทําอะไรก็เขียนไปเรื่อยๆแล้วก็อ่าพอมาที่เนี่ยที่นี่ ความเหมือนและแตกต่างก็คือ,อคิดเช่นมันจะเป็นทำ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 แซนด์วิชแล้วก็ไปช่วยเขาทำแซนด์วิชทำทำทำแซนด์วิชที่บริษัทเอสเราไม่เคยได้จับมีดเขาจะมีกฎว่าแบบไม่ให้จับมีดแต่ของที่เนี่ยของ E เนี่ยก็คือทำแซนด์วิชก็จับมีดทันอะไรได้เลยอ๋อไม่บริษัท S ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดมันมี S S ของเมืองอาทำไมมันมีหลายตัวกันกับ S ของเมืองอื่นๆอีก S ของเมืองอามันจะคล้ายๆกันก็ไม่ให้จับมีดแต่เราเคยทำบริษัท S แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เมืองเนี้ยเป็นอีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองทองอีกเมืองเลยอ่ะอันนี้ไม่เหมือนอันนี้จะเป็นแบบให้เราไปช่วยในคิดเช่นเลยตอนนั้นเราไปหั่นผักค่ะหั่นแครอทปอกนั่นปอกมี่คือจับมีดเยอะอยู่ แล้วก็ใส่ถุงมือแบบที่มันกันมีดบาดอะไรอย่างนง้นไปก็คือเอาจริงๆมันไม่ได้เป๊ะว่าบริษัทแตกต่างกันขนาดไหนอันไหนดีกว่าอันไหนมันแล้วแต่เราด้วยว่าเราได้ไปลงแคมป์ไหนแล้วก็ได้ไปลงอ,อะไรนะตำแหน่งไหนก็อันนี้พยายามตอบคำถามที่เพื่อนถามมานะว่าระหว่างสองบริษัทมันแตกต่างกันยังไงแล้วมันดียังไง พูดคุยไปคุยมาเริ่มจะไม่ค่อยแตกต่างอ้อข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยคือบริษัท E เนี่ยแคมป์ของ E เนี่ยใหญ่กว่าเวลาเราไปแคมป์ X มันก็จะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างแต่มันก็จะขนาดประมาณนึงแต่พอเรามาของอ e, ีมันจะใหญ่แบบเราจะรู้สึกว่ามันมันใหญ่กว่ามีความแบบใหญ่อลังการเดินไกลอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแตกต่าง แล้วก็ที่เมื่อกี้บอกน้องเขาค่อนข้างแบบสตรีทก,กว่าแล้วก็กดดันนิดๆแต่เราก็ยังสามารถชิลได้อย่างตอนทําบาร์เราก็กดดันแต่ยังแบบคือบางตําแหน่งมันก็ไม่ได้กดดันอะไรอย่างนี้ก็มีทีนี้มีอะไรอีกอ๋ออาหารการกินอาหารการกิน่าานนะบริษัทคือเขาก็จะพยายามทําให้มันแบบ โอเคดูดีมีระดับเหมือนเหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกรูราอลังการคือบริษัท E อันนี้เราคิดว่าบริษัท E มันจะมี E ที่แบบเล็กๆ E ที่ไม่ได้หรูหราเหมือนกันนะแต่ว่า e ออีที่เราได้บังเอิญไป2ที่เป็นที่ที่ดีและหรูมากการแบบเสิร์ฟอาหารการเตรียมไอ้พวก Lady to E a t ต่างๆนานาคือแบบเขาเตรียมสวยตอนนั้นเคยถ่ายรูปที่มันเป็นแบบ ของหวานอะลงโซเชียลนี่ยแหละเพื่อนทักกันมาทั้งนั้นเลยเพื่อนที่แบบทําเหมืองคือเราอะเป็นพวกปลุกเบิกทําเหมืองตอนแรกสุดเมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหมหลังจากนั้นเพื่อนก็พยายามแบบถามว่าเราสมัครยังไงแล้วเพื่อนก็พยายามสมัครจนแบบได้เข้าไปทําด้วยเข้าไปทําเขาก็แบบก็มีหลายคนอยู่มีทั้งรุ่นน้องรุ่นเพื่อนรุ่นอะไร,ละไรหลายคนอยู่เขาก็แบบส่งมาทัก่าหุ้ยทำไมมันน่ากินนะอะไรอย่างเงี้ยอู้แบบแล้วก็ เ,เหมืองน,นั้นไม่เป็นแบบนี้หรอไม่ไม่ไม่ไมแล้วก็อ๋อเออมันคงอาหารแล้วมันคงดูอลังการกว่าแล้วก็พวกแบบไอเซอร์วิสเขาเรียกอะไรนะฟัซิลิตี้ต่างๆที่เราแบบถ่ายรูปแชร์ตื่นเต้นอันนั้นก็อลังการกว่ามันก็แล้วแต่แคมป์ด้วยแหละอย่างที่เนี่ยบริษัทเออันนี้ก็จะเป็นแบบปกติไม่ได้มีอะไรมากมีบาร์แล้วก็มีพวกแบบฟิตเนส แต่ว่าอย่างไอบริษัทโน้นะอันนน้นน่าจะเป็นอันที่อลังการสุดจริงๆมีห้องดูหนังมีแบบเล็กรูมห้องเกมอันใหญ่ๆมีแบบบริการมสสาส аж ที่บุกแล้วก็แบบไปนวดกับคนก็มีนะเป็นเก้าอีม้มาส аж ก็มีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้โหมันอลังการมากจริงๆก็เออบาร์มีความแตกต่าง เราไม่แน่ใจว่าบริษัท S มีบาร์ที่แบบเป็นแท็บบ้างไหมแต่พอเรามาเข้า a e สอเนี่ยมีบาร์แท็บที่ที่ที่เก่าที่ตรงนั้นน่ะเราเป็นบาร์เล็กๆเนาะก็มี2มี2แทบ็บที่นี่มีประมาณ แปดแถบแต่ว่ามันจะมีอันซ้ํากันก็จะมีห้าห้าแถบที่ไม่ซ้ําเขาก็ถ่งแถบมาบ้างเมื่อตอนนู้นคือเราแบบยังกดเอาฟองไม่ค่อยออกแต่วันเนี้ยได้กดฝึกหลายรอบเลยก็แบบอ๋อสงสัยตอนนั้นมันแบบมันพึ่งอัดแน่นใหม่แก๊สมันเยอะอันนี้พอกดแล้วมันก็แบบโอเคอยู่ึอพอได้โอเคทีนี้เรื่องพวกอ่า บอกเลเนาะว่าการบริหารมันก็แล้วแต่แล้วก็การจ่ายเงินที่เราคือเราไม่เคยทำกับบริษัทพวกพวกนี้เราทำกับ Agency. เอเจนซี่เอเจนซี่เขาฟิกเราว่าเราจะได้เงินแบบเนี่ยยอดนี้นะแล้วก็จะเบรดเลทไปเลยไม่ว่าจะทำ11ชั่วโมงเสาร์อาทิตย์อะไรก็เลทนี้แหละแบบฟิกไปเลยแต่เพื่อนที่เคยทำบริษัทของเ e อีย เขาบอกว่ามันต่ำคือตอนแรกเราเราไม่คิดจะสมัครบริษัท e เลยนะคือค่ะเ,เขาเรียกอะไรแรกสุดเลยเราก็สมัครแหละแต่ว่าเราไม่เคยคิดที่จะเลือกบริษัทนี้เราตัดออกก่อนเลยเพราะเราได้ยินมาว่าเขาจ่ายเลตำ่ำาเราก็แบบหู oo, จ่ายเลตตำไม่เอาหรอกแต่ทีนี้แบบเพื่อนที่อยู่ทางนอร์ทเออร์เขาสมัครไปสมัครมาไม่มีที่ไหนตอบใช่ไหมเขาก็สมัครไปเรื่อยๆสุดท้ายที่ที่ตอบเขาก็คือบริษัทนี้แหละ e, e com เนี่ย อีกตัว e เนี่ยเขาก็ไปทำทีนี้พอเขาทำเขาก็แชร์เพจเทรสลิปมาให้ดูคือมันจ่ายเลทต่ำก็จริงแต่เขามีค่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยสมมติว่าเบสชั่วโมงเท่านี้ทีนี้มีคูณคูณอ ot คูณ,น,น,คณนั้นนั้นคูณอันนี้ค่าซักผ้าก็ยังมีนะคูณเข้าไปอีกบวกเข้าไปอีกบวกนั้นบวกนี้สรุปแล้วสองวีคเขาทำได้มากกว่าที่เราทำกับเอเจนต์อีกนะ คือได้มากกว่าแบบเราได้หักหักแท็กมาแล้วแบบสี่พันต้นๆเขาได้หักแท็กมาแล้วแบบสี่พันเกินสี่พันห้าไปอีกอ่ะคือแบบโหก็น่าส่วนอยู่นะเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบได้ยินว่าเบรเลทต่ํามันก็ไม่ได้หมายถึงว่าต่ําส่วนบริษัทเอสเราก็ยังไม่เคยทาแคชชัวร์ของเขาแต่เราได้ยินว่าแคชชัวร์เขาจะจ่ายต่ํากว่าแคชชัวร์ของเอเจน คือมันมีเชฟอบ,บอยากให้เราไปทำเขาก็เชฟก็มาทำหรือมาเป็นแคชชัวรของบริษัทซีอะไรเงี้ยแต่แต่มันจะได้น้อยกว่าแต่ว่างานมันจะมั่นคงกว่าอะไรประมาณนี้ละเขาก็พูดว่าแบบมันอาจจะน้อยกว่านะ30นิดนิดแต่เราเคยลองถามบางคนเราก็จะไปไล่ไล่ถามะว่าเอ,อ้ยยังไงได้ยังไงแบบเท่าที่ถามได้ถ้าเป็นพวก ออซซี่แก่เราอาจจะไม่ถามแต่ถ้าเป็นแบบเพื่อนรุ่นเดียวกันพอคุณวีได้ก็ถามเขาก็บอกถามเขาว่าไดโอที OT อะไรไหมเขาบอกก็มีก็พยายามถามว่ายัางไงแต่เขาเหมือนไม่ค่อยได้ใส่ใจมากเขามันก็มีแหละเขาก็ส่งมาในเพจสลิปมีบ้างทุกๆ2สองวีเกเขาก็ส่งมาว่าเป็นชั่วโมงอะไรเท่าไหร่มีโอทีก็เลยคิดว่าอาจจะพอๆกันในการแบบคือเวลาเราได้ยินว่าเาจ่ายต่ำจ่ายสูงเบรดเลส พอซีริรวมแล้วมันอาจจะพอๆกันก็ได้ของทุกอันไม่ว่าจะเอเจนซี่เอชอีอะไรนี้แล้วก็อมอไม่รู้ว่าคือเวลาเราพูดทะไรเราก็จะชอบแบบกังวลนะว,ว่ามันรู้เรื่องหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่ารู้เรื่องหรือเปล่าแต่เราพยายามแยกเป็นข้อๆต่างๆมาแล้วทีนี้มันมีอีกบริษัทหนึ่งอี v แล้วก็ เอ้ไอ้บริษัทหนึ่งอ่ะอันเนี้ยเราเคยแค่ไปเป็นลูกค้าเราไม่ได้ทําในแคมป์แต่ว่าเราอ่ะทำแลบทำแลบแล้วมันเป็นที่ของบริษัทนั้นมันเป็นแคมป์ของบริษัทนั้นในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าพวกอาหารการกินมีให้เลือกน้อยมากแล้วก็ไม่ค่อยแบบมันไม่ค่อยหลากหลายไม่ค่อยเปลี่ยนเขาอย่าง บริษัทเอสมันจะมีเมนูที่เปลี่ยนไปคือเขาจะกําหนดมาเลยว่าวีควันนี้เป็นอย่างวันเนี้ยที่กินเนี่ยเป็นอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มันก็จะมีแบบสิงคโปร์ม็กซิซกบาหลีอะไรไม่รู้ก็เวียนๆไปแบบพยายามทําให้มันมีความหลากหลายอย่างของเอสเขาก็จะมีเช็คลิสต์มาเลยเนาะว่าแบบเออวันนี้แพลนอะไรบ้างเขาจะมีแพนมาเชฟก็ทําตามแพนฟู้ดแพนของเขาแต่ถ้า อย่างไอที่บริษัท c ีได้ไออันสุดท้ายเนี่ยคือเรารู้สึกว่ามันเหมือนกันแทบทุกวันเลยมันจะมีข้าวมีมัคกะโนรนเขาเรียกอะไรนะสปากเกตตี้เออพาสต้าอะไรสักอย่างมีซุปมันก็จะคล้ายๆกันก็มีหมูยะหมูหมูอบออไก่ทอดอะไรมันก็จะมีแค่ประมาณเนี้ย มันก็จะคล้ายๆกันแค่บางทีพาสต้าอาจจะเปลี่ยนจากพาสต้ามะเขือเทศเป็นพาสต้าชีสอีกบางทีก็เป็นแบบอีกแบบนึงก็เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนแค่นิดเดียวคือเรารู้สึกว่าไม่ enjoy eating เลยตอนนั้นเคยสั่งสเต็กบ่อยมากเพราะว่าไม่รู้จะเลือกกินอะไรแล้วก็พวกคลิปอะไรเงี้ยก็มีให้เลือกน้อยคือในหัวเราเราคิดมาตลอดว่า ECV เนี่ยมัน เป็นบริษัทที่ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยแบบดูชิลพนักง,งานก็ดูแบบทำชิลๆอาหารก็ไม่ได้มีอะไรมากทีนี้เราก็มีเพื่อนก็เพื่อนที่แบบคอยบินต่างๆนานาเนี่ยแหละก็คุยกันบ้างก็แบบถามเพื่อนก็ได้ไปอีบริษัทซีวีอะไรนี้เหมือนกันแต่เป็นแบบของเซาแ์ออสเตรเลียนะเขาบอกว่าบริษัทดีคือไอแคมที่เขาไปอ่ะมันค่อนข้างดีเลยดูอลังการมีแบบ มีมัสารดด้วยก็คือมันก็ดูเหมือนเป็นแคมป์ใหญ่อลังการาเห็นอาหารที่เขาถ่ายรูปมาก็ดูสวยทีนี้จากคําถามที่เพื่อนๆทุกคนถามว่าแบบไม่ใช่เพื่อนทุกคนเพื่อนบางคนที่เคยพิมพ์ถามมาว่าบริษัทไหนมันดีกว่ากันอ่ะเอาเป็นว่าเราสารุปให้ง่ายๆเลยก็คือ,อ,อมันแล้วแต่แคมป์แล้วแต่การบริหาร ม,มันเหมือนมันแยกๆไปเลยคือทุกบริษัทก็จะมีกฎคร่าวๆแล้วก็พอมันการทํางานรายละเอียดอะไรเงี้ยมันแล้วแต่แคมป์เลยแล้วแล้วแต่เลยจริงๆแค่ในความรู้สึกเราคือบริษัท S มันจะดูแบบค่อนข้างเก่าๆลักษณะจะจุกครั้งๆกว่าในแบบลักษณะตัวห้องลักษณะแบบตัวแคมป์อะไรเงี้ยด้วยเนาะส่วนบริษัท E มันจะดูแบบเหมือนเขาพยายามทํา ให้มันเข้ามาตรฐานดูหรูๆแต่ว่าก็จะเดินไกลแคมใหญ่กว่าแล้วก็เทรนนี่เยอะกว่าอะไรประมาณนี้แต่นั่นแหละสรุปแล้วก็คือแล้วแต่นะว่าทุกคนจะได้ไปลงที่ไหนเดี๋ยวเราจะมาเข้าโปรเจกต์ต่อไปเป็นโปรเจกต์การ นั่งพูดกันความรู้สึกของการทำงานแคมป์ต่างๆเราจะไปไล่ตั้งแต่แคมป์แรกจนหมดแรงคือเราก็ว่าเราจะมานั่งพูดตรงนี้แหละอาจจะหลังปิดอันนี้อาจจะขึ้นอันต่อไปต่อเลยแล้วก็ทยอยลงก็จะ,ะพยายามไล่ไปเรื่อยๆให้มันจบแต่ว่าถ้ามันไม่จบหมดแรงซะก่อนก็ได้แค่ไหนแค่นั้นประมาณนี้แหลนะเนาะ เอาเป็นว่าการแชร์ประสบการณ์ก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ว่ามันจะพูดน่าฟังหรือไม่ฟังคือคือเราก็อยากพูดด้วยแบบอารมณ์เออเลินะสวัสดีทุกคนเลยให้เราทุกคนดูสนุกแต่เราเกรงใจข้างห้องเพราะว่าเราทาําวาแล้วเราเลิกงานมามันก็ค่ําแล้วเขาอาจจะยังไม่นอนก็ได้แต่เราไม่อยากพูดดังเพราะว่าเผื่อเขาแบบพยายามพักผ่อนเผื่อมันไม่เก็บเสียงเท่าไหร่ข้างนี้ไม่มีใครข้างนูน้น ข้างนน้นติดอีกห้องนั่นแหละก็อาจจะเป็นแบบพูดแนวนี้ไปเรื่อยๆทุกคนเราปิดคลิปนี้ก็ดีกว่าเดี๋ยวเราไปคลิปหน้ากันเราไปย้อนลำลึกความหลังขเข้าถึงความรู้สึกในแคมป์ต่างๆลักษณะการทำงานอะไรต่างๆนั่นน่ะและบ๊ายบาย